สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้า 320 เวอร์ชัน2 ครับ V2 จากที่เราซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ มาดูการลงเทรลเลอร์ของเขา ขับโดยหนุ่มเบนซ์นี่ครับหนุ่มเบนซ์เอาดูการลงเทรลเลอร์ของเขาครับ นี่คันที่ว่าขายครับคันนี้ ซ่อมมาเรียบร้อย ระบบการทำงานดีมาก เอาลงเทรลเลอร์โดยหนุ่มเบนซ์ครับ สุดจัดครับนี่ อดีตเคยหล่อเคยแรง นี่ รถหล่อในตำนาน คันแรกของหรั่งเกรดเดอร์ที่เข้ามาอยู่บริษัทนี้หนุ่มโจครับ วันนี้หนุ่มโจเป็นพนักงานเหยียบเบรก เอาไปดูการทำงานของเจ้าเวอร์ชัน2ครับโอ้ไปแล้วโอ้รถน้ำแข็ง โอ้เอาคลิปนี้ดูกันยาวๆเลยครับหนุ่มเบนซ์นี่ขึ้นกองแล้วครับ นี่ขึ้นกองแล้วครับ ดูการทำงานของเจ้า 320 เวอร์ชัน2นี่คล่องตัวมากครับ ติดระบบ VIP มาแล้วครับ ระบบ VIP ปรับอากาศ ปรับความเย็นนี่ครับตัวเดินแรงก็มี FC คอมเมนต์มาอยากดูการทำงานครับ นี่ดูการทำงานของเขา เครื่องยนต์แทบจะไม่มีควันเลยครับ นี่เครื่องยนต์แทบจะไม่มีควันเลย อดีตเคยรอเคยแรงเยอะ อายุอานามเขาก็ จำไม่ได้ครับว่ากี่ปีแล้ว แต่ตอนหรั่งเกเดอร์ขับก็ประมาณ20กว่าปีแล้วครับตอนนั้น จากนั้นณวันนี้ ก่อนหน้านั้นไม่รู้กี่ปี จาก ที่นั่งแท่นไปหลายปีครับอยู่แต่บนแท่น นี่ครับสมบูรณ์แบบ เปรี้ย ได้ออกหน้างานกับเขาสักทีหนึ่งครับ จากที่เฝ้า แผ่นปูน หลายปี ผมเกรงว่าเจ้าของก็จะไม่ขายแล้วครับเพราะว่าระบบดีใช้ดี เกรงว่าเจ้าของก็จะไม่ขาย นี่ ดูการทำงานของเขาครับ มีควันโชยๆนิดหน่อยครับ ช่วงที่เรา ยืดอาร์ม เอาเราตามมาถ่ายครับ ขออยู่ในร่มแล้วกันครับ เครื่องยนต์นิ่มมาก เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากครับ 320 เวอร์ชัน2 นี่ กับการทอยดิน สต็อกครับ ดินเละที่เราตักออกมาจากหน้างานครับ นี่ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่มครับ การทำงานก็คล่องตัว นี่เราใส่ระบบ VIP ให้แล้วครับ แอร์เย็นฉ่ำ นี่ สุดยอดครับ สมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเราบู๊มากเลยครับ เจ้า CAT 320 เวอร์ชัน2 งานลอกคลอง ลอกเขื่อนชลประทาน บู๊มากเลยครับ นี่เขากลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แรง รุ่น โอ้ คุณทวดครับ นี่รุ่นคุณทวด เอา พอหอมปากหอมคอครับ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ